ครับ คำถามต่อนะครับ ต่อเนื่อง คำว่านิพพานกับวิมุตติญาณทัสนะ เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรครับอาจารย์
นิพพานเป็นคำรวมๆ ถ้าเปรียบเทียบวิมุตติญาณทัศนะก็จะต้องเปรียบเทียบกับวิมุตติ มีวิมุตติกับมีวิมุตติญาณทัศนะ วิมุตติ เป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ วิมุตติญาณทัศนะเป็นผู้เข้าไปรู้ธรรมชาติธรรมชาติที่ไม่ที่ไม่เกิดดับ ตัวมันเองก็ไม่เกิดดับด้วย นะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่ ไม่เกิดดับเนี่ยอสังขตธรรมนิพพานเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่เป็นหนึ่งเดียว ในหนึ่งเดียวเนี่ยมันเหมือนมันมีสองหนึ่งอยู่ในนั้น ซึ่งละเอียดเท่ากัน นะ ละเอียดเท่ากันไม่มีการเคลื่อนไม่มีการมาไปเหมือนกันแต่อันนึงเป็น ผู้ที่รู้สิ่งนี้ ตัวนี้ก็ไม่เกิดดับเรียกวิมุตติญาณทัศนะ ตัวนี้ เป็นสภาวธรรมที่ไม่เกิดดับที่ตัวนี้เข้าไปรับรู้ ส่วนระบบสมมุติ ตัวนี้เข้าไปรับรู้สี่ตัวนี้ และห้าตัวนี้มีความละเอียดต่างกันหนาบางละเอียดไม่เท่ากัน แต่ วิมุตติ นิพพานนั้นสองอัน อันนี้เข้าไปตั้งอาศัยในอันนี้ ทั้งสองอันละเอียดเท่ากัน นี่คือความต่างกัน นะ พระศาสดาบอกว่า วิมุตติญาณทัศนะนั้นก็เป็นสิ่งที่มีที่ตั้งอาศัยหาใช่ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่อาศัยในอะไรเล่าอาศัยในวิมุตติ วิญญาณอาศัยในขันธ์ทั้งสี่รูปนาม แต่วิมุตติญาณทัศนะอาศัยในวิมุตติ ต่างกันอย่างนี้ วิญญาณกับรูปหยาบไม่เท่ากันใช่ไหม รูปประธาตุดินน้ำไฟลมกับวิญญาณละเอียดมองไม่เห็นเลย นะ หยาบละเอียดต่างกันแต่ วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะละเอียดเท่ากันไม่มีความต่าง นี่ สองระบบไม่เหมือนกันอย่างนี้ ระบบนี้เรียกว่าสังคตธรรมระบบนี้เรียกอสังคตธรรม ไม่เกิดไม่ดับระบบนี้เกิดดับ นะแค่นั้นเองนะ นี่ระบบใหญ่ๆจะแบ่งเป็นสองระบบนี้
ครับคำถามต่อไปครับ ที่พระพุทธองค์ตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งนัก เปรียบเทียบเหมือนเต่าตาบอด แต่เหตุใดปัจจุบัน จึงมีมนุษย์เกิดขึ้นมาในโลกมากมายขึ้นทุกๆวัน
ก็ โยมไม่ไป ทำวิจัยสำรวจในพรหมในสวรรค์มั้งอะ ประชากรมันต้องบางลง มันล่วงมาอยู่มนุษย์เยอะ นะไม่มีใครสำรวจประชากรของ เทวดาดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตนะ เยอะแยะไปหมด หาประมาณไม่ได้ นะมนุษย์นี่กระจ้อยหนึ่งในนี้เนี่ยน้อยมาก นะ พระเจ้าเนี่ยมองระบบการเกิดทั่วโลกธาตุ นะไม่ได้มองแค่มนุษย์อย่างเดียว นั้นเวลาโยมวิเคราะห์เนี่ยโยมวิเคราะห์หยาบกว่าพระเจ้าเยอะพระเจ้ามองโอ้โหทั่วโลกธาตุ และมองว่าโอ้โหมนุษย์กระจี๊ดหนึ่งเกิดยากมาก นะอ่า แต่เรามองเนี่ยมนุษย์เกิดเยอะ แต่เราไม่ได้เปรียบเทียบกับดวงจิตอีกมหาศาลอันประมาณไม่ได้ นะมากกว่าดวงดาวในจักรวาลมากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทรเยอะมาก นับไม่ได้เลยดวงจิตเนี่ย
งั้นก็แสดงว่าคำว่าโลกในความหมายของพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงว่าโลกที่เป็น โลกกลมๆอย่างของเราใช่ไหมครับพระอาจารย์
อืม ใช่ โลกเยอะมาก โลกาโลกงโลโกนะโลกเนี่ย หมายถึงทั้งหมด พรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ไอ้พวกสัตว์นรกที่ อัปเกรดขึ้นมาเป็นมนุษย์ก็เยอะนะ ไอ้พวกที่ยังอยู่ ต่ำลงไปอีกก็เยอะไอ้พวกเทวดาพรหมไปนรกก็เยอะนะมามนุษย์ก็มีมัน แล้วแต่กรรมนะ พุทธเจ้าบอกเทวดา ท้าวเธอเมื่อทำกาละแล้วก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ <coughs> ก็เวียนกันไปกันมาอย่างนี้ นะ
ครับผมคำถามนะครับเรื่องของพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือพระอาจารย์เกจิต่างๆที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นนิพพานได้ โดยวิธีอื่นๆที่ไม่ใช่อานาปานสติแบบพระพุทธเจ้าสอนมีหรือไม่อย่างไร เราจะทราบยังไงครับพระอาจารย์ว่าท่านบรรลุยังไง
เคยดูหนังสืออริยสัจภาคต้นไหม หนากว่านี้อีก นะ หนากว่านี้อีกเกือบเท่าหนึ่งนะพันกว่าหน้า นั่นน่ะอธิบายมรรควิธีทั้งหมด มรรควิธีมหาศาลไม่ใช่อานาปาอย่างเดียว อานาปาเนี่ยเอามาเพราะศาสดาสรรเสริญไว้มาก วิธีมีเป็นพัน บอกวิธีที่ นะเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดที่ดีเลิศนะ วิธีที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดีมากโยมจะไปนั่งหาวิธีไหน พุทธเจ้าจึงบอกมหาชนจะเดินตามที่พุทธเจ้าสรรเสริญ วิธีเยอะมากจริงๆนะเยอะมาก นี่คือสัมมามรรค หลุดจาก สัมมามรรคมีไหมมี มหาศาล นั่นเป็นมิจฉามรรค ไม่ไม่ใช่ว่าเขาสอนแล้วถูกหมดนะ <coughs> เขาสอนเนี่ยอยู่ในกรอบ มรรควิธีมรรคแปดหรือเปล่า ไม่ใช่บอกว่า เออ จริตแล้วเข้ากับอะไรก็ได้หมดนะมรรควิธีมีมากมาย มรรควิธีมากแต่ต้องดูว่ามันอยู่ในกรอบ สัมมาทิฏฐิสัมมาปฏิปทาหรือเปล่า นะ เนี่ยตัวนี้มีมรรควิธีที่ง่าย <coughs> ภิกษุทั้งหลายนะ เราจะแสดงซึ่งมิจฉาปฏิปทานะและสัมมาปฏิปทา หนทางผิดมีหนทางถูกมี เวลาโยมฟังเขาแล้วเนี่ยไปหนทางถูกหรือผิดล่ะ ไปนอนในโรงหนทางถูกไหมพระเจ้าสอนไหม อืมไม่มีสอนใช่ไหม ไปนั่งสมาธิแล้วสั่นเขย่าตัวเขาเรียกตีฌานถูกไหมไม่ถูกกระโดดเป็นลิงเป็นค่างแสดงออกซึ่งปิติถูกไหม ไม่ถูก พระเจ้าไม่เคยสอน เอาคนไปฝึกกันเยอะนะ หลายพันเหมือนกันนะเยอะเต็มเลยนะ โยมจะมาบอกวิธีมันหลากหลายวิธีจะวิ่งงั้นวิธีไหนก็ได้ไม่ใช่ ต้องแยกก่อนนะอยู่ในสัมมามรรคหรือเปล่า นะ ในสัมมามรรคเองก็เนี่ยมีนะเป็นปึกขนาดนี้นะ มหาศาล เราเลือกมาเฉพาะที่ศาสดาสรรเสริญไปแล้ว รวมไว้ใน มรรควิธีที่ง่ายเนี่ยนะสิบกว่าวิธีเนี่ย เดินตรงนี้ซะก่อนเนี่ยนะ อ่า เพราะนั้นพวกเกจิทั้งหลายเนี่ยเดินตาม มรรควิธีในนี้ไหม ถ้าเดินใช้ได้ถ้าไม่เดินแสดงว่าเขาไม่หลุดพ้น เพราะเขาไม่ใช่พระพุทธเจ้าที่จะตรัสรู้เองหรือคิดเอง ต้องฟังมาและเอาไปทำตาม นะถ้าคิดเองก็พลาดแล้วนะ อืม
ครับ คำถามต่อไปถามเรื่องของพระธาตุนะครับ ที่พระเถระหลายรูปที่กระดูกเป็นพระธาตุนะครับ อยากให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายให้กระจ่างว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุมีอานิสงส์อย่างไรครับ
อันนี้ก็เคยตอบไว้หลายที่อยู่ นะ พระธาตุเนี่ยผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเป็นเครื่องวัดอะไรเลย นะ ธาตุดินน้ำไฟลมของพวกเราเนี่ย ถ้าโยมปฏิบัติจนเป็นพระอรหันต์ดินน้ำไฟลมก้อนนี้ที่พระเจ้าให้ทิ้ง นะ ก็ต้องทิ้งอ่ะ นะอืม จิตเข้าไปยึดถืออะไรไม่ได้ถ้ายึดถือแล้วโยมไม่หลุดพ้น โยมยึดถือเศษธาตุของท่าน นะที่ท่านทิ้งแล้วแล้วเราไปคว้าเอายึดไปยึดเอา จิตก็เข้าไปปักไปฝังลงในสิ่งนี้ พระศาสดาบอกว่าเธอคิดถึงสิ่งใดอยู่ดำริถึงสิ่งใดอยู่ หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ถ้าวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะได้แล้วการก้าวลงแห่งนามรูปก็มี นะนามรูปมีภพชาติชรามรณะจะมีตามมา โยมหลุดพ้นไม่ได้ อีกพระสูตรหนึ่งพระศาสดาบอกว่าขันธ์ธาตุอายตนะใดๆขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านั้นทั้งหมดต้องปล่อยต้องวางต้องทิ้งทั้งหมด นะ และกายนั้นไม่ใช่ความเป็นพระอรหันต์ พระเจ้ายังบอกว่ากาลิประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ นะ กายผู้องค์บอกกายเน่านี่ตถาคตนี่กายเน่านี่เธอจะมาเอาประโยชน์อะไรนี่นะ มาเดินจับชายจีวรสังฆติตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลัง แต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วยอภิชามีกามราคะกล้ามีจิตพยาบาทมีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืมแล้วไซเธอนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเรา แม้เราก็อยู่ไกลจากภิกษุนั้นโดยแท้ถึงเธอจะจับชายสังฆติเราไปก็ตามเห็นไหม โยมจะมีพระธาตุให้เต็มบ้านก็ตาม แต่โยมไม่ได้ปฏิบัติตามศาสดาสั่งสอนโอ้โหอยู่ไกลกับพระเจ้าเป็นร้อยโยชน์นะ แต่คนที่อยู่ไกลจากพระองค์เป็นร้อยโยชน์ แต่ถ้า มีสมาธิ นะ ไม่มีจิตพยาบาทนะมีสติ มีปัญญาปฏิบัติตามพระเจ้าอย่างดีนี่ชื่อว่าอยู่ใกล้พระศาสดา ศาสดาบอกอีกกายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเราอื่น กรรมเก่ามันเป็นกรรมเก่าของท่านกรรมเก่าคือกายนี้ อันบุคคลทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ มันเป็นเพียงท่าตามธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้น เราไปวิ่งหาอะไรอ่ะ ใช่ไหม โยมวิ่งหาธรรมะไม่ใช่วิ่งหาพระธาตุนะ อืม พระศาสดาจึงไม่เคยบัญญัติเรื่อง เอาเรื่องพระธาตุเป็นเครื่องวัดอะไรเลยสักครั้งเดียว ไม่มี นะ โยมยึดอะไรไม่ได้ในโลกธาตุนี้ในโลกธาตุนี้พระเจ้าให้ปล่อยวางให้หมด คุณต้องเข้าใจให้ดี ภิกษุเนี่ยมีความห่วงใยในจีวรนิดเดียวมาเกิดเป็นตัวลายในจีวร โอ้โหไม่ได้เลยนะวิญญาณเนี่ยมันพร้อมเข้าไปตั้งอาศัยอยู่ในทุกที่ นะอืม นั่นหน้าที่โยมต้องทำตัวเองเนี่ยเป็นพระธาตุนะอย่างที่โยมอยากเห็นอยากเป็นนั่นนะ โยมต้องทำตัวเองให้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ปล่อยวางทุกอย่างนะ อืม นั่นพระอรหันต์ทิ้งแล้วนี่ทิ้งนี่ก้อนดิน น้ำไฟลมนี่เราไปวิ่งแย่งกันทำอะไรนี่ใช่ไหม อืม เอาสิ่งที่ท่านทิ้งแล้ว นะ ท่านทิ้งธรรมะไว้สนใจตรงนั้นสินะ ศาสดาทิ้งธรรมะไว้ ผู้เจ้าให้เอาพระธาตุของผู้เจ้าเป็นศาสดาแทนต่อไปหรือเปล่าไม่ เอาธรรมวินัยที่ตถาคตตรัสไว้ดีแล้วเป็นศาสดาแทนต่อไป บอกอานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มีอานนท์ เธออย่าคิดอย่างนั้น ธรรมก็ดีวินัยก็ดีไม่ใช่พระธาตุก็ดีนะเอออะไรก็ดีอย่างนี้ นะไม่ใช่นะธรรมก็ดีวินัยก็ดี นะที่เราบัญญัติแล้วแสดงแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยเหล่านั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา นะนี่ ชัดเจนอย่างนี้เนาะ อืม มีก็ดีก็ตั้งบูชาไว้เพื่อระลึกถึงไม่ใช่มองเป็นของศักดิ์สิทธิ์หรือก้อนศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะเป็นศีลพัตตปรามาสไปอีก นะ อืมกลายเป็นว่า เราไปขอดลบันดาลอะไรจากท่าน นะ กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมแบบที่หนึ่งคือคิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลผิดอีกเข้าโสดาบันไม่ได้อีกเห็นไหม อืม มันมีเรื่องให้เราหลอกเราเยอะนะเนี่ยนะ
ครับก็ มีอีกท่านหนึ่งพอดีถามคำถามคล้ายๆกัน เขาบอกว่าที่พระธาตุเสด็จไป
อืม
เพิ่มขึ้นและลดลงเป็นไปได้ไหมครับ
อืม ความพิเศษแปลกประหลาดพิสดารในโลกมีเยอะโยม นะ มีได้เป็นได้เหาะเหินเดินอากาศมีได้เป็นได้ดำดินหายตัวอู้จิปาถะผู้เจ้าบอกว่า อย่าเพิ่งไปสนใจมันมันแก้แก่เจ็บตายไม่ได้เข้าใจไหม อ่าผู้เจ้าสอนเรื่องนี้ไว้เนี่ย บอกมีบุรุษคนหนึ่งนั่งอยู่ริมสระบัวเขาเห็นกองทัพช้างม้ารถพลเดินไหลเข้าไปในสายบัว แล้วเขาก็ ร้องตะโกนว่าเขาบ้าไปแล้ว ชาวบ้านก็ถามว่าเออเองบ้าเพราะอะไรบอกเนี่ยไปเห็นอย่างนี้มาบอกเออไม่มีใครก็เห็นเองบ้านะ แต่จริงๆพระเจ้าบอกว่า คราวนั้นน่ะบุรุษนั้นเห็นจริง นะ เป็นการรบระหว่างเทวดากับอสูรและอสูรแพ้ก็หนี กลับสู่ภพของตนเองทางรากบัว แล้วก็เลยบอกภิกษุทั้งหลายเรื่องแปลกประหลาดพิสดารในโลกมีเยอะมากเธอตามรู้ไม่จบหรอก เหมือนโยมอยากรู้ดวงดาวในอวกาศเนี่ยรู้ไม่หมดหรอก ให้อเมริกามันสำรวจไปเถอะมันตายไปกี่รอบแล้วจนประเทศมันสลายมันก็รู้ไม่หมดนะ อ่า พระเจ้าจึงให้กลับมาในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เองเป็นที่ออกของโลก เป็นที่ออกของการเกิดแก่เจ็บตาย เธอไม่สามารถแสวงหาได้ด้วยการไปเคลื่อนไปเนี่ยไม่มีทาง นะ อืม นี่พระองค์สอนอย่างนี้ นั้นเราเนี่ยอยากให้เราเนี่ยเข้าใจในความจริงที่พระองค์ เพียรพยายามจะถ่ายทอดให้เราเข้าใจ อย่าไปติดตรงโน้นยึดตรงนี้เฉไปเฉมานะสรุปไม่ได้ธรรมะไปสักทีนะอืม เอียงซ้ายเอียงขวากันอยู่ ขนาดธรรมะพระศาสดาเมื่อถึงที่หมายแล้วพระองค์ยังให้โยนทิ้งเลย นะ นับภาษาอะไรกับพระธาตุธรรมวินัยที่ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ยเปรียบด้วยพ่วงแพ เมื่อถึงฝั่งแล้วเนี่ย พระเจ้าถามภิกษุ ใครนั่งเรือแพไปถึงฝั่งแล้วมีใครแบกเรือแบกแพขึ้นบ่าไปด้วยไหม ไม่มี ก็ถามสาวกทำยังไงก็โยนเรือทิ้งไว้ตรงนั้นพระเจ้าเออนั่นแหละเหมือนกันนะธรรมวินัยทั้งหมดของพระองค์เนี่ย ถึงฝั่งแล้วโยนทิ้งหมดโยม อืมจะเก็บเอาอะไรไปด้วยนะอืมเดี๋ยวมันไม่ถึงจริงนะ และพระองค์ก็บอกจะปล่อยกล่าวไปยายถึงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม อะไรที่เป็นอธรรมนะทิ้งก่อนเลยแต่แรก ขนาดธรรมะยังต้องทิ้งเลย อืมนะ
ครับ สังเกตว่าพระพุทธเจ้าท่านจะเน้นเรื่องธรรมวินัยอย่างเดียวนะครับ
ถูกต้อง
สิ่งอื่นไม่ต้องไปสนใจ
สิ่งอื่นไม่สนใจแล้วโยมจะเดินตรงทางพระศาสดาเป๊ะ โยมจะเป็นสาวกที่ ที่เข้มแข็งที่เลิศที่เป็นกำลังให้พระศาสดาอย่างถูกต้อง นะและศาสนาจะไม่เสื่อม นะ อืม
แล้วอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ ถ้าหากว่าเรามีพระธาตุอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็มีไว้บูชาเป็นเครื่องระลึกเป็นเพียงเครื่องระลึก
อ่ามีไว้เป็นเครื่องระลึก อาตมาก็เคยได้พระธาตุจากหลวงพ่อชามาเก้าองค์ นะหลวงพ่อชาก็มอบให้กับมือเก็บไว้ แล้วก็เก็บไว้เอาแจกให้ญาติไป เหลือไว้ที่วัดอ่ะสามองค์นะแล้วก็ เก็บไว้นะเป็นเครื่องระลึก นะถึงคุณวันคุณงามความดีของท่านการที่เราได้ศรัทธาเข้ามาบวช เหมือนพระสารีบุตร ก็กราบไปทางทิศนั้นทิศนี้จนถูกโจทย์ว่าเคารพทิศ พระเจ้าก็ถามว่าเธอกราบไปทางทิศนั้นนี้จริงหรือเปล่าบอกจริงเธอทำเพราะอะไร ก็บอกข้าพระองค์เนี่ยเมื่อรู้ว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใดข้าพระองค์ก็กราบไปทางทิศนั้นด้วยความเคารพ พระเจ้าก็อาสรรเสริญไม่ตำหนิบอกเออดีแล้วความเคารพดีนะ นี่อย่างนี้ เราเก็บไว้ก็ได้ก็ด้วยความระลึกถึงนะด้วยความเคารพแต่ไม่ได้โอ้ยขอให้ลูกสำเร็จเถิดขอให้ลูกรวยเถิดขอให้ลูกเป็นอย่างนี้อย่างนี้เริ่มอ้อนวอนละใช่ไหมต้องทำเองโยมเริ่มขาดความเชื่อมั่นในกรรม ใช่ไหม เริ่มไปหาที่พึ่งยึดถือแบบอื่นๆมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ ความศักดิ์สิทธิ์คือจิตของโยมน่ะดีที่สุด เลิศที่สุดแล้วจิตเราเนี่ยฝึกดีแล้วเนี่ย นะเป็นนิพพานได้เข้านิพพานได้เนี่ยนะไม่ต้องพึ่งอะไร เราพึ่งพระรัตนตรัยคือพึ่งคำสอนของพระองค์ ที่จะ ล้างกิเลสในจิตของเราให้หมดไปและเข้าถึงจิตที่บริสุทธิ์นะ
ครับเรียกว่าไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะนะครับ
ถูกต้องไม่เอาสิ่งอื่นสรณะ
ครับคำ